อัตวานาคาตัมหุตะราวิวะคัปิณียาจินจายาทวจันนาจันนากายมาเชสันเตนะโสมวิทินาชิตตวามุนินทวตันเตจะสาปวตุเตชยมังทลานิสาจจังวิหายมติสาจกวาทะเกตุงวาตา ปิโรปิตมะนังอาทิอันทัพัวตังปัญญาปัติเยปัจจ리ตัวชิตวามุนินตัวตันเตตสาภวตุเตชยมังคาลานินันตัวปนันตัพุชกังวิพุทังมหิติมปุตเตนะเทระปุชเกณฑธรรมะปยัญตัวอิตัวปเทิสวิท ินาทิตฐวามุนิโตตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคลานิโุกาหิติปูชเคนสุตาทหาทารพระมังวิสุธิสุติเมีทิภกกาพิธานังยานางคเตนวิทินาชิตวามุนิโตตันเตชะสาปวัตุเตชะยมัง ธรรลานิเอตาปิพูวตัสยมังขลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมาตันเตียิตวานิเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขามายยนโรสปบัญโย